อ่าวันนี้เราสั่งน้ำมะพร้าวปั่นร้านนี้ไว้นะคะ ร้านอีลุงนะคะ อีลุงโทนี่ <laughs> ก็ว่าไปนะคะ ร้านอีลุง น้ำมะพร้าวปั่นที่จริงก็มีน้ำหลากหลายนะคะ แต่วันนี้เราอยากกินน้ำมะพร้าวปั่นได้ยังคะลุง อ่าน้ำมะพร้าวปั่นของเฮานี่แม่นก่อน้ำมะพร้าวปั่นนมสดเนาะ โอ้ นี่เปิ้นกำลังปรุงอยู่นะคะ นี่ใส่อย่างนี้ นี่มาลักดูสูตรเลยนะคะเนี่ยใส่ลงไปใส่น้ำเชื่อมลงไปนี่ถ้าใครมาดูสูตรนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะ ลุงเปิ้นบะขางสูตรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตั้งหน้านี้อ่าใส่ยังใส่ยังใส่ยังผงชูรสกับลุง
เกลือป่นครับ
เกลือป่นนะคะโอ้ใส่เกลือป่นเล็กน้อยปลายช้อนชาเล็กน้อยเองนะคะนี่ ตอนนี้ก็กลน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 นะคะ นี่บอกให้ดูสูตรแต่ตะกี้เราเห็นหมดแล้วว่ามีอย่างพ่องนะคะเราก็ไปปรับเอาคนเดียวใครจะเอาหวานเอาบ่หวานจะได้ก็ไปปรับเอาคนเดียวนะคะตะกี้มีน้ำเชื่อมน้ำมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นมข้นนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นจืด อันนี้ภาคขึ้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะบังเฮาก็รู้ว่าเป็นอะไรอย่างนะคะ นมข้นจืดยี่ห้อที่มันมีสลากสีขาวสีแดงนี่ แล้วก็กลนๆลงไปกลนๆอ่าเพื่อสุขลักษณะที่ดีล้างมือให้หน่อยนี่ แล้วก็หันหลังกลถ้าเฮาใจให้มันลำเฮาต้องหันหลังกลนะคะนี่ แล้วก็บังบังบังคือเปิ้นบ่อยากให้รู้ว่า <coughs> กลซ้ายกลขวากลหน้ากลหลังจะใดนะคะ แต่ว่า เฮาก็กลให้มันส่วนผสมเข้ากันนะคะ อันนี้ปั่นละอ่าเดี๋ยวนี้แก้วกี่ออนคะไอ้ลุง แก้วสาวสองออน โอ้โห วันนี้เราสั่งแก้วใหญ่เลยนะคะสาวสองออนเลยนะคะเพื่อนกินแบบจุกๆเย็นจี๊ดขึ้นสมองเราไปเลยนะคะนี่ตักน้ำแข็ง บ่สามารถบ่บอกได้ตัวว่าน้ำแข็งก้อนไหนเย็นบ่เย็น เอน้ำแข็งก้อนนี้เย็นก้อนนี้ก้อนนี้บ่เย็นอ่าเราต้องเอาผสมกันไป เพราะว่ามันจะได้อุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะกันนะคะนี่ใส่น้ำแข็งเข้าไป ตักแก้วสองออนใส่เข้าไปในเครื่องปั่น โอ้โห แค่เสียงน้ำแข็งลงไปในเครื่องปั่นก่อนอร่อยแล้ว อ่าแล้วก็เทส่วนผสมที่เราอ่าผสมตะกี้กลนๆเข้ากันเข้าลงไปนะคะอ่ามีนมข้น น้ำมะพร้าวนมข้นจืดน้ำเชื่อมเกลือแหม แล้วก็ปั่น โอ้ย นะคะอ๋อ ปั่นให้ละเอียดเลยเพราะว่าเป็นน้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะเพราะปั่นแล้วก็เต้นตัวมันถึงจะลำนะคะถ้าบ่เต้นมันจะบ่ลำนะคะอ่า อันนี้เหมือนกับเราอ่าสั่งตำส้มเลยนะคะตำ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 นะคะ ตำเพื่ออย่างคะลุง ตำเพื่ออย่างคะมันไม่ได้ยินหูบดีนะคะอ่ากินลู่นักนะคะเลยเป็นหูบดี โอ้ โห เสียงปั่นนี่คือ โอ้โห รันจวนใจมากๆเลยนะคะอ่าตำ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 อยู่นะคะ อ่า แบบนี้เอาไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆว้าวเนียนละเอียดเนียนมากเลยนี่ น้ำมะพร้าวนมสดปั่น อืมเคาะออกมาแล้วเคาะอุ้ยเหมือนไอติมเลยนี่ อุ้ย หอมมะพร้าว อุ้ย โอ้โห ดูดูความดูความเย็นดูความเนียนเกาะกันแบบ เป็นละเอียดมาเลยนะคะเหมือนไอติมปั่นแหมน้อยนี่คือไอติมนะคะถ้าจะเป็นไอติมเดียวก็ถ้าจะกลัวลูกค้ากินบ่ได้นะคะนี่อื้อหือ ข้าใจหิวขนาดเลยเนี่ย โอ้โหหิวน้ำขนาดเลย โอ้โห ยัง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 หมดหมด โอ้โห เพราะว่าละเอียดนะคะนี่ เอ่อจะแปลงเป็นภูเขาไฟนะคะอืม อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมไม่ใช่มะพร้าวปั่นนมสดนะคะอ่า น่ากินขนาดเลยนะคะโอ้ อืม ที่จริงจะต้องมีมะพร้าวท็อปปิ้งแต่วันนี้มะพร้าวท็อปปิ้งเปิ้ลหมดนะคะเนื้อมะพร้าวท็อปปิ้งนะคะนี่ อ๋อน้ำเชื่อมหมดอ๋อเลยได้น้ำแข็งก็หมดเลยเหลือแต่อีนะคะ โอ้ ขอบคุณแล้วค่ะที่อันยังทำให้กินได้อยู่นะคะอ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะได้แล้วนะคะน้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะคะ ไม่ได้ลืมมาอุดหนุนนะคะร้านคุณลุงนะคะอยู่ก่อนถึงขัวอ่าสี่แยกไฟแดงยางเนิงนะคะก่อนขึ้นสะพานนี่อยู่ขวามือนี่เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะเปิดทุกวันเว้นวันอาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย